สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้แอมมี่นะครับแอมมี่ปากหวานนะครับได้ฝึกฝนนะครับวิชามวยไทยนะครับ เพื่อที่ ไปปะทะกับ นักมวยต่างๆ ที่กำลังแข่งขันกันอยู่นะครับ ก็มีศึกดวลแชมป์ที่ศึก ลุมพินีวันนะครับผมมีวันนี้เห็นฝึกอยู่เป็นไงฮะ
ฝึกในนี่แล้วอะฝึกแล้วอะ
ได้นิดๆหน่อยๆเนาะ
นิดหน่อย
สู้ไหมครับ
ต้องสู้
นะฮะก็ผมก็มี นะครับมีความใฝ่ฝันแล้วก็ ลุ้นกับน้องอยู่ว่าเฮ้ยแชมป์นี้เราจะได้ เข็มขัดมาไหมเราจะได้เข็มขัดไหม
ในรางวัล
ฮะ
รางวัลผมก็เลิกไง
ได้รางวัลด้วยนะครับ ซ้อมมา ชื่นชอบนักมวยคนไหนครับ
มีนักร้องไงมีนักมวย
นักมวยชื่ออะไร บัวอะไรดังที่สุดแล้วนักมวยเนี่ยบัวอะไร บัวอะไรชื่อบัวอะไร บัวอะไร ตอบมาเลยครับบัวอะไรครับ
มวยแซม
บัวอะไร
บัวแซม
บัวแซมนะฮะ บัวอะไรที่ไม่ใช่ดำบัวอะไร
มัวดำ
ไม่ใช่ดำบัวอะไร
มัวดำ
ไม่ใช่ดำ ตรงข้ามกับดำเนี่ยคืออะไร บัว
บัว
บัวอะไร
มัวดำ
อ่ะดำก็ดำนะฮะบัวดำนะครับผม ท่านจะได้ชมฝีมือตอนนี้ก็เรียนรู้วิชาหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงเต้นด้วย วันนี้ก็ได้มาศึกษาวิชามวยนะครับ อ่ะ ตอนนี้เวทีถามว่าเวทีอยู่ตรงไหนเวทีอยู่ไหนฮะ
นี่ไง
นี่ฮะเราเตรียมเวทีไปแล้วนะครับเป็นมุม
ทางหั วมือ
นะครับผม มา
มีอ้อมยาง
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วจะดูการไล่ลำของแอมมี่ปากหวานเชิญรับชมรับฟังครับ
จน เต็มตัวแล้วนะ
อ่ะมาไหว้ครูก่อนหันหน้ามา แนวมีมงคลนะฮะใส่มงคลก่อน ใส่ทางนี้ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม
ข้างหลัง
ทางหลัง โอเคชกมากี่ครั้งแล้วครับ
สองครั้ง
ชนะไหม
ด้วยชนะ
แพ้หรือชนะ
สองครั้งได้เอา
โอเคไหม โอเคไหม
พอ
โอเค
มือนี้แหละ
โอเคแล้วนะ โอเคแล้วนะยังครับ โอเคหรือยัง
โอเคแล้ว
เชิญ แอมมี่ปากหวานศึกข้าวเหนียวจงเจริญ เชิญขึ้นเวทีครับ อ๋อนี่เป็นเชือกฮะเป็นเชือกนะครับ ก้าวเข้าไปนะฮะมุดเข้าไปเพื่อไม่ให้ขาไปพันกับเชือก
โอเคสวัสดีครู
เป็นการไหว้ครูนะครับของแอมมี่ปากหวานมุมแรกครับไหว้ครูในเสานะครับ ท่านก็จะได้ดูนะฮะลูดเชือกมานะฮะไหว้มุมที่สองนะฮะเขาศึกษามานะครับ ชกมาแล้ว180ครั้งแพ้น็อก179ครั้ง อีก ครั้งหนึ่ง ไม่ที่ชนะก็เพราะว่าคู่ต่อสู้ปวดขี้นะฮะต้องลงไปขี้ก่อน ไหว้ครูนะครับผม อันนี้เสาที่สี่ครับ ลูดเชือกมาฮะ เชือกมาแล้ว
โอเคได้แล้ว
อันนี้เสาที่หนึ่งเอ๊ะทำไมรูดบ่อยจังครับเดี๋ยว มันรูดบ่อยเกินไปฮะ คือมันรูดซีเทีย
โดยสีเคลียร์
มัน ซีหนึ่งสองสามสี่พอแล้ว
สองสีพอแล้วกี่ลำ
อ่ะ ทีนี้ก็อยู่ข้างกลางอย่ากลางนั่งลงนะอ่ะหนึ่งสองสาม ไป มาดูใกล้ๆครับนี่ครับเป็นท่าอะไรครับท่าอะไร
ครับมอย
ฮะ
ครับมอย
ท่าอะไรนะ
มอย
ท่ามอยนะครับ ฮะ
มอยอย่างเนี้ยสวัสดีครูเนี่ย
อ๋อท่ามอย มอยหรืออะไร
สวัสดีอย่างเนี้ย
อ่ะโอเคครับเชิญครับ อันนี้คือขาย่ำซ้ายนะฮะเพื่อให้คู่ต่อสู้กลัว นะครับ นะฮะ ก้มลงไปแล้ว ก็ ยกมือขึ้นกราบลงไปกราบครูลงไป ขึ้นมาโอ้ เป็นวิชาที่ท่านหาดูได้ยากนะครับที่เขานี่ มีโยกตัวไหมมันต้องมีโยกตัวด้วยนะ ดูขาตรงนี้ฮะนี่ขานี่เลย เห็นไหม มาดูขานี้มาดูขานี้ นี่ ขาโอ้โหกวาดครับเป็นท่ากวาดล่อนะฮะผม มีการไล่ลำ โอ้ ชกมาแล้วหลายครั้งนะครับผมได้ไปชกที่ ฟิลิปปินส์นะฮะ
ช่องเจ็ด
ช่อง7นะครับก็ออกไป
ออกโควิดนี้กันบ้านนะ
ครับไปชกมากี่ครั้งแล้วครับ
สอง
2 ครั้งนะครับยังยืนยันคำเดิม ได้อะไรมาครับ
รางวัล
ครับผม ไล่ลำไปครับ ช่วงนี้เป็นการไหว้ครู เพื่อให้การชกครั้งนี้ ชนะนะครับผม ศึกครั้งนี้ครับแชมป์ลุมพินีวันนะฮะเราจะคว้าแชมป์
โอเค
พร้อมหรือยังครับพร้อมที่จะชกหรือยัง
การสู้แล้ว
มาถอดมงคล มาถอดมงคลตรงนี้ครับ <coughs> ผมลำเลียนโทษปัดแจดชมพุย พูดตามนะครับพูดตาม ชมพูจนหยัดชมพุย
เรื่องสมคุย
ข้างเกิดชงเท
กับสมเฮ
หนักไหม
หนุกไหม
หนักไหม
ไม่หนัก
<laughs> เขาถามว่าหนักไหมเขาบอกไม่หนักนะฮะ โอมจุตะตุตะ พูดสิครับโอมตุตะตุตะ
คือในตุกตะ
ปั๊มเมียมาเลย
ใจหัวให้เราด้วย
ปั๊มเมียมาเลยไอ้ ใจบ่
จะเอาหัวให้เราด้วยไง
ใจบ่
เอาบ่
ใจบ่
เอาจากบ่ เอาแล้ว
นักมวยครับรับประทานอาหารก่อนขึ้นเวทีนะฮะน้ำหนักชั่ง190 ปอนด์นะครับรับประทานอาหารหรือยังครับ
กินแล้ว
กินอะไรเป็นอาหารครับ
ขี้ไง
นักมวยลดหุ่นนะครับช่วงนี้ ออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่เนี่ย
ไข่
ฮะคนหรือเปล่าเนี่ย
คงเนาะ
คนละหอนอ๋อหอนด้วยคนอ่ะถอดมงคลครับ โอมเพียงขอให้ชนะ นะฮะเป็นมงคลนะครับมงคลเราก็เอาออกแล้วเราก็จะไป ตัดกินใหม่นะครับผมเป็นน้ำหวานนะฮะ
โอเค
เป็นอ้อย
นั่ง
อ่ะพร้อมยัง
นั่งนั่งก่อนเอาอันนี้ใส่
โอเคใส่อ๋อใส่ฟันปลอมนะฮะเขารู้ว่าใส่ฟันปลอมด้วยใส่ฟันปลอมแล้วนะ พร้อมแล้ว คู่ต่อสู้จะไม่เห็นนะฮะเขาล่องหนนะฮะ พร้อม
ทำไมก็เงี้ยตั้งเอง
โอเคเนี่ยดักมันเองพร้อมแล้วเชิญครับ ไปเลย เอาละครับจับตาดูนะครับยกแรก ยกแรกครับผม <coughs> โอ้โหเอ้ย อัปคัดซ้ายอัปคัดขวาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใส่ไข่หำครับโอ้ยเตะไข่หำ
นี่แน่ นี่
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอาไปไหนแล้ว
เฮ้ยเอาไง
เอ้ย
ฮึบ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  ฮึบ เอ้ยเตะขาครับ เอ้ย
นี่ล้มแล้ว
เฮ้ยฮะ
ล้มแล้ว
ลงแล้วนะฮะ1 2 3โอ้ยลุกมาแล้วครับลุกมาแล้ว ต่อครับต่อครับ เป็นไงฮะล้มยัง
นี่ล้มแก เฮ้ยปึ้ง
ปึ้งล้มยัง
ล้มแล้ว
อัปคัดล้มแล้วฮะ1 2เอ้าลุกมาแล้วลุกมาแล้ว
เก่งไหม จึก จัก
ล้มยัง
ยังฮอตักนี่
โอ้ยเอาดาบล่อด้วยครับเอาล่อคู่ต่อสู้นะฮะเพื่อจะล้ม เราจะรู้ว่าการครั้งนี้จะ ชนะน็อกหรือยังไงนะฮะ หมดยกครับ
หมดยกแล้วเอิร์ธ
หมดยกครับผมกินน้ำโค้กหน่อยนะครับผม อ่ะโอเคให้น้ำนะครับ ใส่เข้าไปนะอัปคัดปุ๊บตรงนี้นะ เจาะขาปุ๊บ จระเข้ฟาดหางปุ๊บอย่างนี้ พร้อมยัง
เขาแล้ว
ยกที่สองเชิญครับ ไปแล้วครับ เห็นไหม เฮ้ยเป็นไงครับ คู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ชกหน้า ปึ้งชกหน้า คู่ต่อสู้ชกหน้าเรา โอ้ยหลบครับหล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 บ หลบครับตีตีตีผ่านวางขา ปุ๊บ ล้มยัง
นี่หลบแล้ว
ล้มยัง ตายยัง
ตายแล้วหนูหาพี่แล้ว
ตายแล้ว ฮะ
เจ้าเขี้ยวเนี่ย
ตายยัง หอบไหม รู้สึกว่าจะมีงูเห่าอยู่ข้างผมนะฮะ ฮึบฮาบฮึบฮาบอยู่นะฮะ
ไม่ใช่งู ผมแบบ ครูเขาตา
นะฮะโอเคครับวันนี้แชมป์ได้ชนะแล้วเป็นน้องแอมมี่ ข้าวเหนียวจงเจริญ รับรางวัลไปคะแนน ต่างกันลิบลับเลยนะฮะชนะไปรับไปเลยนะฮะรางวัลที่ได้รับไป
โอ้เจ๊ขึ้นแล้ว
นะฮะเป็นถ้วยรางวัลนะฮะ
วาย
เป็นแก้วรางวัลครับผมเชิญครับ ดีใจไหมครับวันนี้ได้มาศึกชิงแชมป์ศึกลุมพินี เป็นไงบ้างครับ ถอดฟันปลอมครับอ่ะอันนี้ โอเคครับ
มันจะต้องได้แชมป์มาให้ได้
ครับเพราะเรา
มันโลกไม่ดีคือตัวเอง
กอบกู้
หัวใจเราขอบคุณด้วยตัวเองให้ได้
รักษาแชมป์ไว้ให้ได้
ให้ที่แชมป์มาให้ได้
จะไปต่อยที่ต่างประเทศด้วย
ของฝัน พอจะได้ของฝันก็เป็นจ้างรถแห่ ให้ดีให้งาม
ถ้าชนะนี้เขาบอกว่าจะจ้างรถแห่ด้วย
เนี่ยมวยอยู่ในทำห้องใหม่
ทำห้องใหม่ด้วย
ร้อนไม่มีหัวใจไม่ไหวแล้วร้อน
สู้ไหมครับ
ต้องสู้
จริงๆแล้วเขาจะชกไม่เจ็บลองชกดูดิชก ชกแรงๆเลย แรงๆเลย แรงๆมันไม่เจ็บหรอก ชกเลย
เบาอยู่
แรงๆแรงๆแรงๆ อันนี้ชกหรือปะแป้งหน่อย โอ้โหเอาลองชกดิชกท้องดิ
อันนี้ออกกัน
เอาอีก แรงๆแรงๆ โอเค ฝากด้วยกันนะครับติดตามพวกเราด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วย เหนื่อยนะฮะโอเคไปขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ